ท่านผู้ชมเหมือนนี้เขามาเทเวศเนี่ยมาเพื่อมชมภาพบรรยากาศตอนแรงอยู่แถวแคมป์ของเนาะอันนี้คือถางวัดกินแปง้งเพียเขามาขังก่อนถนนสันีิเพิ่นกับพิษแล้วบุหอย้ามาแล้วเนี่ยนี่คือทางเขาวัดดินแปง้งทัดไปเกือบจเป็นวัดองตื้อแล้วก็วัดจันเนาะแถวๆนี้วัดเหลี่ยนี่คือทางเข้าไปนะ นสนุนเศรษฐกิจถึกพิดแล้วบ่ให้รถเที่ยวมีแต่สบายท่าน,น,นั้นที่เขามาได้เขาว่าเขามาเว้นเลยเนาะก็ยังมีคนมาแบบกลลันหลายนะ

ถุงเป่าเขถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นพันธุ์หลักของงานบุญษงเรือเลยแล้วก็ข้างหน้าจะมีของเป็ดอยู่นี่มีของเป็ดอ้าวได้ลแล้วฮะมีคนได้แล้วแน่นอนของเป็ดของเพชรเป็นอย่างของเป็ด nhôn nhôn vuông thành เว้นเลยทมมันผูสชมวันนี้วันนี้มีงานลอยกระทงนักเห็นกระจอกคลายกระทงเต้มเดี๋ยวาพาไปชมภาพบรรยากาศเตานน่ะแต่ทั้งเ่อผิดนะลงไปเนาะนี่แต่กระทง ถามมึงราคาดูขายอันเท่ายนี่สาผ่านหรอเออเห็ดจากันนะต้นกล้วยเนาะเห็ดจากต้นกล้วยเออดีดีดีแต่ว่าเห็ดจากโคมันจะโปรยสลายตามธรรมศาสตร์อันนี้โดนไปแล้วกับปือยไปตามธรรมศาสตร์เนาะเห็ดจากใบกล้วยต้นกล้วยดีเลยเนาะดอกอันดูลับ เนี่ยกะมีหลายเนาะกระทงฮันละซ่าพันกีบซาพันกีบอันอันใหญ่ก็จะแห้งก็ไปอีกแล้วเนี่ย,ยก,ก็จะกำลังเห็ดอยู่เนาะดันลุงก็จะเห็ดอยู่นี่เลยกระทงเห็ดจากต้นกล้วยเนาะ ว่ากระทงนี่มีหลายเด็กสื่อเนาะสื่อแถวนี่แหละแล้วก็ไปเลียนเทียนเลียนเทียนจีวรล้วก็มาลอยแับน,นี้เนาะประมาณเจ็ดโมงแปดโมงแรกนี่แหละประมาณนี่แหละเคนเนาะคนมาเว้นขนาดเลยมาไลน์เว้นเลยอันนี้เป็นทางลงไปแค้มครองเนาะ ทีอว่าเป็นเหมือร้อยกระทงคนกับมาตะเวนหล,ลักการมาไลายเนี่ยบอลจอดรถนี่ยอยากปะขังว่าห้ามบอลจอดอย่านงนอะนรถใหญ่เนี่ยนี่คือบริเวณแคบของทีจะมีการส่งเรือฮั่นคือจุดนีแ้แหละจะนอนผ้าลงไปบนเก,ก๋ไก่คนอยู่เทิงกันกเจือนนะ <laughs> เป็นถนนหลอเนาะเป็นถนนแล้วการกันเจือนไปน้ำ น,นี่ก็เฮือดได้ไงแข่งแล้วแล้วว่าี่นเอาเงืนอ,อะไรเนี่ยเช้าน้ำตาลทูน้ำตาลแกเฮือเมืนอแล้วรอบัตรนั่นร่องวัอน,นี้มีแข่งเฮือกน้อยก็อย่างว่าน้องเมินเป็นเฮือใหญ่จะเหลือเวลาประมาณเก้าโมงเสาจุดนี้ก็คือจุดที่จะมีการแข่งขันเพื้อเพื่อยท,ท่านผู้ชม จะมีการแข่งขัน,ขน,ขนเพื่อสวงเพื่อพายอยู่จุดนี้คลองน้ำเนี่แหละเนาะแต่ยาวมากอดทีแหละพวกใกล้ไปในเนาะใกล้จะว่าประมาณเจ,จ100็ดจปดหลอยเมตรนะเจ็ดแปดหลอยเมตรข้างหน้าเหาเห็นเครือไฟเมลแง่ก็จะกระสิทไต่เครือไฟอย่นนันแหรอเนาะไต่เทียนเป็นแสงไฟหุ่งยินนี่แหละ โอ้จุดนี้มันเป็นสนาม,ม่าจื้อแล้วจื้อแล้วนี่เป็นสนาม,ม่าแต่ว่าสวนเนียนนำถว่วได้จุดลอยกระทงกะแถวๆนั่นแหละบางทีก็เจะาเห็ดเป็นนันเกิดอะไรได้บ้าซัลล่าออกไปนะเดี๋ยวจะน้อยภาพไปปิ๊บ สี่สิบะกาหัวใจเนี่ยหมสี่สิบอะสี่สิบร้อยเหรวะนิย่งตี้ร้อยยก็ได้ร้อยยก็ได้แต่มันคำกันตี้นี่คือเกือไฟตามรสมทำเล็กน้อยคนเกิดิ์ใส่เทียนเนาะ จุดไฟแล้วก็ลองลอยไปน้ำหนำเนะาะจุดทั้งลุมก็สิเป็นจุดที่มาลอยกระทงนั่นดันลุมเอ๋อ่าวบานกำลังเกียมกระทงไหวขายอะล่ะสาวผ่นขึ้นเมื่อเนาะสาวสามสิบสี่สิบแต่แต่ขนาดแ,แต่ครบสวยงาม ยังดีที่เขาจะผลิตจากต้นกล้วยเนาะจากลำต้นของต้นกล้วยและก็ใบกล้วยเนาะเป็นวัสดุที่จะสลดยตามธรรมศาสตร์นี่มาวส้ากำลังเห็ดกระทงเนาะเพื่อเกลียมไปลอย ผู้ชมคือจุดนี้นะทีกิจเจ้าเห็ดเป็นซันซาลาไหวนี่นะคือเป็นจุดที่จะมาเย็นเทียนเอเป็นจุดที่จะมาลอยกระทงเป็นจุดที่จะมาลอยกระทงเนะาะกิจเจ้าเห็ดหลายเน,นี่นะแต่และจุดนี่จะมีเจ้าของที่กิเจ้าสางเป็นเป็นทานนะสำหรับมาลอยกระทงนะและ ถ้าว่าจะผ่านลงมาเพื่อลอยกระทงเนี่ยก็คือจะได้เสียคาคาบริการวัสันซันเนาะเพราะว่าเขาจะสั่งอันนีก้กะลงพื้นไปหลายเติบเนาะจะอนามัยพื้นที่แล้วก็ปุ๊กอันนี้นะปุ๊กสันสลาออกมาเลยนะก็จะได้เสียผู้หนึ่งซิปฮันกีตามเอาสอบถามเนาะเขาจะมละาะมลอยั่ะนลอยลอหรือวะ โอ้า oh, วา้าวารอยเนมันจะโบเห็นแสงเลยรลมเนาะมืนไไหนี่มเนาะอ่าทวามันลมารอยนี่มันเสียคาผ่านประตูลงม,มาหน่ได้สิบเป็นกี่พอก็จะาสางเงินสลานี่นะก็จะาสางได้เนาะหลักการน้ำไมเกตนีนะเห็ดคันใดลงไม่นะเสียงเงินได้ เบาวสาวเพ่นมากลอยแต่เว็นเลยโอ้สูงเนาะโอ้โอเห็ดอันง่ามไล่ต้นการนันดเลยมันนัดโอ้ทรงทรงสีนาวเนาะลอยใส่นามตลอดเลย นี่เขาขึ้นกินเขา่าต่เวนกำลังสิโกดินตอนนี้คุดบนเยี่ยงเห็ดเหมือดไก่จเจ้าคำๆเนาะไกาเจ้าเสืไเอไล่เือไฟเือไฟหน่อยฮนะ ันนี้ตอนนี้เท่ากับภามาเบิ้งจุดลอยกระทงทันผู้ชมแล้วก็จุดแขงเพื่อมอืออกับมั่เบิ้งอย่างนี้แหละถ้าว่าอากาศเป็นคือนม่เนาะอากาศตุ่ขึ้นมันโม,ม,นมหอนกับถือว่าโอเคจุดนี้ก็คือจุดเขาเซนไซได้นี่นะ แต่ละคนก็นกำลังตกแต่งสถานที่ของตนเองเพราะมีนักทองเที่ยวชาวต่างประเทศมาโอ้มีหลายคนอยู่เลยนาอด้านหน้าก็มี ติดกับป์บอนนั่นก็จะเอาคายอาหารแล้วก็เครื่องลินจุดที่ลอยกระท่ะก็อยู่ด้านหน้าของพามไซที่ว่าเห็นเป็นขทาวๆเนาะน,นี่หมอนจุดแดงๆเนี่ยเป็นพามไซของคณะกรรมการโอ้มีสองอย่างนอกนนคือกล่องใหญ่เลยมาถ่ายทำ น่ะานผู้ช้มพบกันตอนแรกเนาะเวลามาลอยกระทงสำหรับคลิปนี้เข้ากับสิคอโจ้เพียงเท่านี้ก่อน,นมาเบิร์กสถานที่ไว้ก่อน